สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถรุ่น สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะ กับสีดำ Bavarian Mica ค่าตัวเฉพาะตัวรถคันนี้อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ คันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมมีอะไรมาบ้างนะคะ ที่ทำให้แลดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นเลยสำหรับคันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของกระจังหน้าออฟโรดนะคะทำให้แลดูออฟโรดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ในส่วนของคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เน้นๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อสีเทาเข้มนะคะ ก็มองมุมนี้ก็รู้สึกว่าก็จะตัดกับสีดำของเราอยู่เล็กน้อยทำให้ดู มีมิติมากยิ่งขึ้นในส่วนของรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะในส่วนของล้อแม็กก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมอัดลอยขอบ สิบแปด นะคะ จากโรงงานนะ ยางที่ได้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ วันนี้ก็พามารับชมแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ ให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันเอาไว้เป็นแนวว่า เอ๊ะ ถ้าเราแต่งแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามไหมเนาะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ที่โดดเด่นเลยกับโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight ที่อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกัน และดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ แยกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงกันเป็นแนวตั้งรับกับในส่วนของไฟตัดหมอก อืม กระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้า Double Dimension สี two-tone นะคะ มีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะ ตัดกับสีโครเมียม และโดดเด่นนะคะ ในส่วนของโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะ อืม มองมุมนี้นะคะ ก็ใส่ในส่วนของ กันชนหน้าแบบออฟโรด อืม มันก็แลดูมองแบบนี้ก็เหมือนจะขาดขาดอะไรไปนิดนึงนะ <laughs> ขาดอะไรดีอะคะทุกคน <laughs> อืม แต่ก็ถือว่าแลดูออฟโรดกันชนด้านหน้าตัวนี้ก็ ถือว่าก็พอได้อยู่นะ อืม แต่ถ้ากันชนหน้าที่แบบชิ้นใหญ่กว่านี้ก็จะแลดูออฟโรดมากกว่านี้ยิ่งขึ้นเนาะ อืม ก็ลองเอาไว้เป็นแนวแล้วกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน ตัดสินใจแต่งแบบไหนดีนะคะ จะได้หล่อๆ อ่ะ มองมุมด้านข้างนิดนึงนะคะ กับคิ้วล้อสีเทาเข้มตัดกับสีดำของเรา สไตล์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคทำให้รถของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ V-Cross โครเมียมโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ มองมุมนี้กันบ้าง โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลในส่วนของโลโก้ สี่คูณสี่ diff lock นะคะ อื มาด้านหลังนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของกันชนท้ายออฟโรดนะคะ ได้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ปกติกันชนท้ายตัวเดิมจะเป็นแบบ built-in นะคะ อันนี้เห็นไหม เขาก็จะมีลักษณะของการถอดออก แล้วก็จะมีตัวปิดมานะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของกันชนท้ายออฟโรดแบบนี้เนาะ ไฟท้าย Duosonic ค่ะ หลอด แอล อี ดี เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างรอบๆรอบๆส่องสว่างพร้อมๆกันก็ให้ความสว่างไสวชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นโลโก้ แซด ดี ดี ไอ Chromium นะคะ มือจับด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นั่นเองนะคะ กระบะท้ายนะคะ แต่ดูมีมิตินะ มองดูไกลๆจะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ใส่ในส่วนของกันชนท้ายแบบ ออฟโรดก็ถือว่าเข้ากันลงตัวนะคะ แต่ปีใหม่ว่า อืม ถ้าเปลี่ยนแม็กยางน่าจะดูออฟโรดมากกว่านี้ยิ่งขึ้นนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวนะคะ อ่ะในการตกแต่งอีกทีหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ inbox หาปีใหม่ได้เลยนะคะเอ่อสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวคงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ